การทำวิปัสสนานะไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไร ไม่มีอะไรซับซ้อน อันแรกเลยมีใจ ตั้งมั่น เป็นคนดู เราก็เห็นรูปธรรมนามธรรม เห็นกายเห็นใจนะมันทำงาน ดูจนกระทั่งเราเห็นความจริงของกายของใจ ตอนที่เราเห็นกายเห็นใจเนี่ยยังเป็นสมถะอยู่ แต่ตอนที่เห็นความจริงของกายของใจว่าเป็นไตรลักษณ์อันใดหนึ่งอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยอันใดหนึ่ง ตัวนั้นถึงจะเป็นวิปัสสนา หลักของวิปัสสนาไม่มีอะไรซับซ้อน ตรงไปตรงมา รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ใจมันตื่นขึ้นมารู้สึกตัวไม่หลงอยู่ในโลกของความคิดความฝัน ใจของเราตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย ดูกายมันทำงานดูใจมันทำงานดูเหมือนดูคนอื่น เหมือนเรายืนอยู่บน ฝั่งแม่น้ำอย่างอยู่บนฝั่งโขงเนี่ย เห็นเรือเห็น ต้นไม้อะไรเนี่ยลอยมาในน้ำ ลอยผ่านเราไปเราเป็นคนดูอยู่บนบก นะอยู่บนตลิ่ง ไม่กระโดดลงไปในน้ำ งั้นดูสบายๆเห็นความรู้สึกเห็นกายเห็นใจ มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง เราเป็นคนดูดูห่างๆดูสบายๆอย่ากระโจนลงไปไม่ใช่ดู อย่างบางคนดูท้องเนี่ยจิตกระโดดลงไปอยู่ที่ท้องแล้วบอกทำวิปัสสนาไม่เป็นวิปัสสนาหรอก อันนั้นคือการเพ่งท้องเป็นสมถะ หรือรู้ลมหายใจแล้วจิตกระโจนลงไปอยู่ที่ลมหายใจอันนั้นเป็นสมถะ ถ้าจะทำวิปัสสนาก็ดูแบบคนวงนอก ดูแบบไม่มีส่วนได้เสีย ดูสบายๆอย่างเราเห็นร่างกายของเราเคลื่อนไหวนะเหมือนกับเห็นหมาเห็นแมวเคลื่อนไหวนะ เหมือนเห็นคนอื่นเคลื่อนไหวนะ เราเห็นใจเราโลภโกรธหลงขึ้นมาเหมือนเห็นคนอื่นโลภโกรธหลงเราเป็นคนดูเราไม่เกี่ยวข้อง ในเมื่อเราไม่เกี่ยวข้องเราก็ไม่ต้องเข้าไปแทรกแซง ไม่ต้องไป รักษาไม่ต้องไปแก้ไขรู้อย่างที่มันเป็นไปเรื่อยๆนี่หลักของวิปัสสนามีนิดเดียวเท่านี้ นี่ตอนเราหัดทำวิปัสสนาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีอุปสรรคสำคัญอันหนึ่งเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลส นะวิปัสสนูปกิเลสเป็นสภาวะธรรมที่ กีดขวางการเจริญปัญญา มีสิบอย่างนะไปหาอ่านเอาเองเดี๋ยวนี้ Google มันรู้หมดทุกอย่างนะ มันรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไปดูเอานะ อันที่หนึ่ง ยกตัวอย่างให้ดูเรียกว่าโอภาส โอภาสความสว่างว่าง งั้นอย่างบางทีเราดูกายดูใจอยู่นะ อย่างเห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูเห็นสุขทุกข์เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงใจเป็นคนดู เห็นดีชั่วทั้งหลายเคลื่อนไหวผ่านมาผ่านไปใจเป็นคนดูเนี่ยเราเดินวิปัสสนาอยู่ เสร็จแล้วกำลังของสมาธิไม่พอ สมาธิไม่พอเนี่ยจิตจะไม่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูแล้ว แต่จิตจะถลำลงไป ตรงที่จิตมันเคลื่อนออกไปนะ ตรงนี้แหละวิปัสสนูจะเกิด วิปัสสนูปกิเลสเกิดจากสมาธิไม่พอนะสมาธิไม่ถูก อย่างหลวงพ่อที่เคยเล่าหลวงพ่อทิ้งสมาธิไปแล้วพอไปดูกิเลสนะกิเลสมันหนีออกไปจิตมันเคลื่อนตามออกไปมันพี่ว่างอยู่ข้างนอก ถ้างี่เง่านะก็จะคิดว่าเป็นพระอรหันต์นะ เพราะปีหนึ่งเนี่ยไม่มีกิเลส ปีหนึ่งไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นเลยสบายมีแต่ความสุขสว่างใช่ไหม สงบสว่างสะอาดไหมมีหมดเลยนะ ที่แท้ไม่เข้าฐาน ไอ้ขี้นะนั่งทับเอาไว้นะเห็นแต่ตรงที่สะอาดไอ้ตรงที่สกปรกไม่เห็น เนี่ยเพราะว่ากำลังของสมาธิไม่พอที่หลวงตาท่านมาบอกว่าให้พุทโธ นะแล้วหลวงพ่อมาทำหายใจ เพิ่มสมาธิขึ้น พอจิตเข้าฐานปุ๊บวิปัสสนูปกิเลสจะดับทันทีนะ ทั้งสิบอย่าง วิปัสสนูปกิเลสเนี่ย พระอานนท์ พระอานนท์ท่านเคยสอนนะในพระสูตรชื่อยุครณัฐสูตร ท่านสอนการทำกรรมฐานหลายแบบใช้สมาธินำปัญญาปัญญานำสมาธิสมาธิและปัญญาควบกันพร้อมๆกัน แล้วตอนท้ายท่านพูดถึงธรรมะสิบประการ ธรรมะสิบประการ ธรรมะสิบประการนั้นจริงๆก็คือตัววิปัสสนูปกิเลสนั่นเองไม่ว่าเราจะเดินปัญญาด้วยวิธีใดนะใช้ปัญญานำสมาธิสมาธินำปัญญาปัญญากับสมาธิควบกัน เกิดวิปัสสนูได้ทั้งสิ้น เมื่อไรกำลังของสมาธิตกแล้วเราไม่รู้นะ วิปัสสนูจะเกิด บางทีเกิดความรู้แตกฉานหลวงพ่อเคยเป็น โอภาสนี่ก็เคยเป็นเกิดความรู้เนี่ยรู้เยอะจริงๆ นึกถึงธรรมะนี่นะธรรมะกระจายตัวออกมาให้ดูเต็มไปหมดเลยแต่ละหมวดแต่ละหมวดนะกระจายออกมา แล้วลิงก์ได้ในหมวดนี้เชื่อมกับอันนี้หมวดนี้เชื่อมกับนี้ เราดูไปดูไปภาวนาอยู่สักอาทิตย์เดียว ไปไหนก็เหมือนคนบ้า ไปไหนเหมือนคนที่แบกตู้พระไตรปิฎกไปด้วยเนี่ยมีอยู่ตู้หนึ่งอยู่ตัวนี้คิดดูนะบ้าไหมเดินแบกไปเรื่อยๆอ่ะ นะ ก็เฉลียวใจว่าไม่ใช่แล้ว เราไม่ได้ภาวนาเพื่อเอาความรู้ นะเราภาวนาเพื่อเอาความพ้นทุกข์นี่ภาวนาอีท่าไหนความรู้เยอะแต่ทุกข์มากขึ้น นะผิดแล้ว พอผิดแล้วไม่รู้จะทำไงกลับมาทำความสงบ พอทำความสงบปุ๊บนะหายเลยนะ งั้นวิปัสสนูเนี่ยมันจะเกิดกับทุกคนที่ทำวิปัสสนา น้อยคนนะที่จะเกิดวิปัสสนูเพราะน้อยคนที่ทำวิปัสสนาส่วนใหญ่เป็นสมถะทั้งนั้นนะ ไม่ขึ้นวิปัสสนาจริงต้องขึ้นวิปัสสนานะแล้ววิปัสสนูจะเกิด แล้วก็ต่อมาเราสามารถ พัฒนาจิตของเราให้ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้วิปัสสนูจะดับ แล้วคราวนี้เราจะรู้ความจริงข้อหนึ่ง รู้ว่าอะไรคือมรรคอะไรไม่ใช่มรรค ตรงนี้ในวิสุทธิเจ็ดเนี่ยจะเรียกว่ามัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธิ มรรคกับอมรรคอันไหนเป็นมรรคอันไหนเป็นอมรรค ตรงที่เป็นมรรคก็คือมีจิตตั้งมั่น แล้วก็เห็นรูปนามกายใจเกิดดับเปลี่ยนแปลงนี่เป็นมรรค ตรงไหนที่ไม่ใช่มรรคตรงที่จิต ไม่มีกำลังไม่ตั้งมั่นเคลื่อนตามอารมณ์ออกไปนะ งั้นตรงที่เราผ่านวิปัสสนูได้เนี่ยก็จะเรียกว่าเรามีมัคคามัคคายานทัศนวิสุทธิ์แล้ว รู้แล้วว่าอะไรเป็นทางอะไรไม่ใช่ทางนะ งั้นทุกคนต้องเจอนะ ส่วนใหญ่ของพวกดูจิตที่จะเจอก็คือโอภาสสว่าง โอภาสเนี่ยเป็น เบอร์หนึ่ง นะหมายเลขหนึ่งนะของ วิปัสสนูสิบอย่าง ข้อที่หนึ่งเนี่ยคือโอภาส พวกที่ดูจิตเนี่ยจะเจอโอภาส ดูไปดูไปแล้วสว่างว่างสบายไอ้ที่ทำจิตว่างจิตว่างหลวงพ่ออยากเบิร์ดกะโหลกมากเลยสอนกันให้ทำจิตว่างอะนะ เหลวแหลก ใช้ไม่ได้ บางคนเรียนกับหลวงปู่ดูลนะ แต่จะทำจิตว่าง ถ้าหลวงปู่ยังอยู่หลวงปู่ต้องใส่ ศีรษะ <laughs> ไม่ไหวไม่ไม่ได้หลัก ว่างสว่างนะหลงตรงนี้เสร็จหมด ให้รู้กิเลสดีกว่ารู้ว่าง นะ รู้กิเลสเข้าไป งั้นศัตรูของวิปัสสนานะคือวิปัสสนู ศัตรูของสมถะคือนิมิต นะไม่เหมือนกันนะ วิปัสสนูเกิดจากการเดินปัญญาแล้วสมาธิไม่พอ นะ ส่วนนิมิตเนี่ยเกิดจากจิตเป็นสมาธิระดับหนึ่งระดับไม่เกินอุปจาระ ถ้าถึงฌานนิมิตไม่เกิด นะ นิมิต มีทั้งหกแบบ ในตำราไม่มีนะอันนี้หลวงพ่อ ดูมาจากการปฏิบัตินิมิตเป็นรูปก็มี นิมิตเป็นเสียงเป็นกลิ่นนิมิตเป็นรสก็มี นิมิตเป็นสัมผัสทางกายก็มีนิมิตเป็นความรู้ของใจก็มี นะนิมิตมีหลายอย่าง อย่างพวกนั่งแล้วก็โอ้เห็นโน่นเห็นนี่นะ นิมิตนะ ดูไปดูไปเห็นพระพุทธรูปเห็นเมืองพระนิพพาน นิมิตทั้งนั้นเลย มีเมืองพระนิพพานเนี่ยนิมิตแน่นอนนะ นิมิตที่แปลกนะคือนิมิตที่เป็น เป็นโผฏฐัพพะที่สัมผัสกายนิมิตที่เป็นรูปเนี่ยง่ายมากนั่งแล้วเดี๋ยวก็เห็นโน่นเห็นนี่นะ นั่งแล้วก็เห็นโน่นเห็นนี่ไปเรื่อย หลวงพ่อเคยเจอ บอกแล้วว่าทำผิดมาเยอะ นะถึงพูดเต็มปากนิมิตที่เป็นสัมผัสทางกายเนี่ยน่าทึ่งที่สุดเลย ตอนนั้นยังเป็นนักศึกษานะไปบวชอยู่วัดชลประทาน หลวงพ่อปัญญาท่านก็ให้ภาวนาเองนะให้ ท่านให้เราไปอยู่ข้าง แฟลตผี เป็นช่องๆนะพระอื่นเขาอยู่กันสบายเขาไปอยู่หลังวัด มีกุฏิอยู่กันไม่ไม่เงียบไม่เหงา เพราะเราอยู่ลำพัง พอค่ำลงเนี่ยนะมันจะมาทางไหน ไม่รู้เลย นี่นั่งสมาธินะตอนบ่าย เช้าสายบ่ายเย็นมีเวลานั่งทั้งนั้นเลยนั่งบ้างเดินบ้าง ตอนนั้นนั่งอย่างเงี้ยนั่ง เมื่อยเมื่อยนะเมื่อยขามากเลย ปวดขามากนะ ปวดขามากเหยียดขาซะหน่อยก็แล้วกัน หลังไปพิงฝาไว้แล้วก็เหยียดขาไว้ นั่งสมาธิต่อ ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งนะเดินเข้ามา ผู้ชายอายุมากหน่อยเดินเข้ามา มาลงนั่งข้างๆอันนี้นิมิตมองเห็น นะ มานั่งทำอะไรมานั่งนวด มานั่งนวดนะกดขาให้เรากดเส้น นะ พอกดเส้นลงไปหลวงพ่อก็ลืมตาดู นะ เราคิดว่ามันจะหายปรากฏว่า เห็นเนื้อกำลังบุ๋มลงไป ปล่อยโอ้ เลือดวิ่งพรวดเดียวถึงปลายเท้าเลยนวดเก่งจริงๆเลย นะ เนี่ยมันบุ๋มลงไปเลยนะ เนี่ย มันนิมิตขนาดนั้นนะ มันอัศจรรย์จริงๆ เพราะงั้นเวลาภาวนาเราจะบ้ากันก็บ้าตรงสมถะนี่แหละนะส่วน วิปัสสนูนะมักจะคิดว่าเป็นพระอรหันต์นะไม่ค่อยบ้าแบบอื่นนะบ้าเป็นพระอริยะ นะอย่างพวกเราหลายคนภาวนาแล้วเป็นพระอริยะแล้ว หลวงพ่อเห็นแล้วก็สลดสังเวชนะบางทีก็บอกได้บางทีก็บอกไม่ได้ บางคนบอกแล้วมันโกรธเลยตกนรกขี้เกียจบอกปล่อยไหมงั้น แต่นิมิตเนี่ย มันเป็นอาการของจิต นิมิต มีเป็นรูปก็มีเป็นเสียงก็มีเป็นกลิ่นก็มีนะ อย่างเวลาอาบน้ำอยู่เนี่ยอาบน้ำฝักบัวเนี่ยนะ อยู่หอมตลบเลยก็มีนะ นิมิตเป็นกลิ่นนิมิตเป็นรสก็มีอาหารเนี่ยข้าวเปล่าๆไม่เห็นมีอะไรนะกินเข้าไปนะอร่อยอร่อยนะ นิมิตเป็นรส นิมิตเป็นสัมผัสทางร่างกายเนี่ยถ้าแบบมันมาทุบคอหักนี่คงแย่นะแต่นี่แบบมานวดเนี่ย วันหลังเอาอีกนะ <laughs> นั่งพอเมื่อยได้ที่รีบยืดขาไปนะ เมื่อยแล้ว นะยังไม่มา <laughs> ไม่มาอีกเลยพอใจโลภนี่นะไม่มาอีกเลย นิมิตมีทั้งหกแบบนะ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เรื่องราวที่รู้ด้วยจิตด้วยใจอะไรเนี่ยนะ เกิดเป็นนิมิตขึ้นมาได้ แล้วนิมิตยังมีสองแบบ นะ ก็คือ นิมิตจริงกับนิมิตปลอม นิมิตจริงกับนิมิตปลอม นิมิตแปลว่าเครื่องหมาย นะ อย่างลูกนิมิตนะ ก้อนหินที่เป็นเครื่องหมายว่าตรงนี้เป็นเขตโบสถ์ นิมิตแปลว่าเครื่องหมาย ถ้าเรานั่งสมาธิแล้วคลาดเคลื่อนไปก็จะเป็นนิมิตปลอม หรือนั่งสมาธิไปนะถึงจุดหนึ่งก็เห็นนิมิตจริงได้ อย่างเรานั่งสมาธิอยู่อย่างนี้ นะจิตสงบลงไปหน่อยหนึ่งนะแล้วพอจิตเคลื่อนขึ้นมาถอยขึ้นมานิดหนึ่ง พอลงลึกเต็มที่แล้วเคลื่อนขึ้นมานิดหนึ่งตรงนี้จิตสว่างออกไป ออกไปรู้ไปเห็นข้างนอกได้ นะเราเห็นผีมานั่งอยู่ข้างหน้าเรานี่ วิธีดูว่าผีจริงหรือผีปลอมอยากรู้ไหม ผีจริงหรือผีปลอม ให้ย้อนอย่าไปดูที่ผี นะเรานั่งสมาธิอยู่ผีโผล่ขึ้นมาอย่าไปดูมันย้อนมาที่จิตก่อน เอาจิตเข้าฐานก่อน พอจิตเราเข้าฐานมีสมาธิแล้วนะถอยจิตออกไปดูใหม่ นะ ถ้าเป็นนิมิตปลอมเนี่ยมันจะหายไป นะถ้าเราถอยออกไปแล้วยังเจอนะเราก็วิ่งสินะ นะเจอตัวจริงอ่ะนะ อันนี้พูด เป็นมุกนะ เจอจริงๆห้ามวิ่งนะ วิ่งแล้วสติแตก นะ ห้ามวิ่งเจอก็เจอเจอก็นั่งดูมัน ถ้ามันแลบลิ้นนะมันแลบลิ้นเราก็แลบบ้างอ๋อ มึงจะทำอะไรมึงแหกตาเราแหกบ้างนะ เดี๋ยวเดียวมันก็ไปแล้วมันทนไม่ได้นะมันทนคนชนิดนี้ไม่ได้ <laughs> งั้นวิธีสู้กับนิมิตนะย้อนจิตเข้ามาให้ถึงฐาน แล้วนิมิตปลอมทั้งหลายจะหายหมดเลยนะไม่ต้องกลัว แล้ววิธีสู้กับ วิปัสสนูปกิเลสก็คือเอาจิตเข้าฐานเหมือนกัน นะสมาธินั่นเอง สมาธิไม่พอนิมิตก็เกิดสมาธิไม่พอ วิปัสสนูก็เกิด นะแต่คนละแบบกัน นิมิตมันจึงมักจะเห็นโน่นเห็นนี่รู้โน่นรู้นี่ไป นะส่วนวิปัสสนูเนี่ยมักจะคิดว่าตัวเองเป็นพระอริยะ นะ คิดได้ชั้นโน้นชั้นนี้อะไรเงี้ย งั้นเกิดจากสมาธิไม่พองั้นทุกวันต้องฝึกสมาธินะ ทำอย่างที่หลวงพ่อบอกใช้ใจที่สบายไปรู้อารมณ์กรรมฐานรู้ไปอย่างสบายๆอารมณ์นั้นก็สบายใจนะเป็นอารมณ์ที่เรารู้เราสบายใจ เราใช้ใจสบายๆใจธรรมดาเนี่ยไปรู้มันนะ เรื่องของสมาธินะมันมีลีลาเยอะนะหลวงพ่อเล่นอยู่ยี่สิบสองปีมันมีลีลามากมายนะ อย่างเรานั่งสมาธิอยู่เนี่ย แค่รู้ลมหายใจเนี่ยนะ จะพลิกไปเข้าฌานก็ไปแบบหนึ่งนะ จะไปให้ต่อยอดขึ้นวิปัสสนาเลยเนี่ยก็ไปอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าจะเข้าฌานก็ไปเดินปัญญาในฌานนะแต่ถ้าเราจะหายใจเป็นเครื่องอยู่อยู่ในโลกธรรมดาเงี้ยแล้วไปหายใจไปเรื่อยเป็นเครื่องรู้ของจิตนะ อันนี้เราจะใช้คณิกะสมาธิเท่านั้นแหละ แต่เราใช้การหายใจเป็นอารมณ์กรรมฐานได้ นะวิธีการก็คือถ้าหากเราต้องการเข้าสมาธิลึกๆนะ เอาจิตเนี่ยจับเข้าไปที่ลมหายใจ เห็นลมหายใจนะลมลงไปลึกก็รู้ลมตื้นขึ้นมาก็รู้นะพอลมละเอียดละเอียดละเอียดขึ้นมามันจะอยู่ที่จมูกเนี่ย แล้วจากจมูกเนี่ยลมจะดับกลายเป็นแสง จากแสงเนี่ยเรามีจิตรู้อยู่ที่แสงนะ แล้วตรงเนี้ย บางทีมันจะเข้าฌานนะถ้าใจมันน้อมไปทางฌานก็เข้าฌาน ถ้าจะน้อมไปทางเดินปัญญามันเป็นแสงสว่างแล้วเนี่ยจิตเคลื่อนเรารู้จิตเคลื่อนเรารู้อย่างนี้ก็ใช้ได้ นะนี่เดินปัญญายังไม่ได้เข้าฌานเดินปัญญาอยู่ นะตรงนี้อยู่ในอุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิเนี่ยเกิดตรงที่มีปฏิภาคนิมิต นะแสงสว่างเนี่ยเราควบคุมได้แล้วย่นลงมาเล็กๆก็ได้นะเวลาเล็กแล้วเนี่ยแสงจะเข้มมากเลย หรือแผ่กระจายกว้างๆออกไปเหมือนแสงพระอาทิตย์พระจันทร์งั้นก็ได้ ถ้าเรากำหนดจิตจนชำนาญอย่างนี้แล้วนะเราได้อุปจารสมาธิแล้ว งั้นไอ้ที่นั่งแล้วเคลิ้มเคลิมแล้วบอกได้อุปจาระนั่นไม่ใช่นะ นั่งแล้วก็ได้อุปจาระใช้ไม่ได้นะ อุปจาระไม่ได้ตื้นขนาดนั้นนะ เนี่ยเราอยู่กับปฏิภาคนิมิตปฏิภาคนิมิตเนี่ยย่อได้ขยายได้นะสว่างสวัย แล้วจิตเคลื่อนไปเรารู้จิตเคลื่อนไปเรารู้รู้อย่างนี้ ตรงนี้จะเดินปัญญาอยู่แล้ว เราจะเห็นว่าจิตรู้ก็ไม่เที่ยงจิตเคลื่อนก็ไม่เที่ยงนะ แต่ถ้าเราอยู่กับปฏิภาคนิมิตแล้วนะใจเคล้าเคลียอยู่แล้วน้อมไปหาความสงบสุขนะ จิตก็จะเข้าฌาน จิตจะตรึก คือไปจับดวงนิมิตไว้เรียกว่าวิตกจิตจะเคล้าเคลียอยู่กับดวงนิมิตโดยไม่เจตนาเรียกว่าวิจาร จะมีปีติขนลุกขนพองตัวโคลงตัวลอยอะไรขึ้นมานะ มีความสุข มีจิตเป็นหนึ่งไม่วอกแวกไปที่อื่นแล้วพอใจอยู่กับนิมิตนี่เอง นะ อันนี้ไปทางฌาน เสียเวลานะเสียเวลามาก ไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลหรอก ยกเว้นแต่ว่าชำนาญในการดูจิตจริงๆนะ เข้าฌานแล้วไปดูจิตในฌาน นะถึงจะทำได้เข้าฌานแล้วจะไปดูกายในฌานนะไม่มีให้ดู เข้าฌานแล้วก็ไปดูนามธรรมคือองค์ฌาน นะ แต่ว่าอยู่ข้างนอกเนี้ยดีนะ อย่างเราหายใจอยู่ จิตเราเคลื่อนเรารู้หายใจจิตเคลื่อนเรารู้ ดีกว่าไปจ้องอยู่ที่ลมนะ เอาจิตเป็นตัวตั้งไม่ใช่เอาลมเป็นตัวตั้ง ลมเป็นเครื่องล่อเท่านั้นว่าจิตมาอยู่ตรงนี้เราก็รู้จิตหนีไปอยู่ที่อื่นเราก็รู้นะ แล้วเวลาดูลมนะมีทริคอีกอันหนึ่ง วันนี้รู้สึกจะสอนอุบายมากมายนะ พวกเรา จะได้เจ้าเล่ห์เพทุบายนะ เวลาเราทำอานาปานสติเนี่ย ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยจะจ้องอยู่ที่ลมหายใจ จ้องเนี่ย อันนั้นจะได้สมถะนะ ได้สมาธิชนิดสมถะ แต่ถ้าเราปรับนิดเดียวนะเราจะได้สิ่งที่วิเศษกว่านั้นอีกสมถะก็ได้ปัญญาก็ได้นะต่อยอดได้ง่ายมากเลย หายใจเนี่ยเห็นร่างกายหายใจไม่ใช่เห็นลมหายใจนะ เห็นร่างกายหายใจ เวลาทำสติปัฏฐานสี่เนี่ยบับที่หนึ่งนะชื่ออานาปานสติบัพพะนะ แทนที่จะเห็นลมหายใจ เราเห็นร่างกายหายใจ ไม่เหมือนกันนะระหว่างเห็นลมหายใจเนี่ยมันจะมุ่งไปทางสมถะสงบเฉยๆ ถ้าเห็นร่างกายหายใจเนี่ยมันจะต่อยอดเข้าปัญญาได้มันจะเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่ตัวเรากายนี้ถูกรู้ถูกดูจิตที่เป็นคนรู้กายก็ไม่ใช่ตัวเรานะมันจะต่อยอดได้ ลองทำซิอันแรก รู้ไปที่ลมหายใจอ้าวทำ รู้ที่ลมหายใจของตัวเอง อ้าวพอ ลืมตาขึ้นมา ส่ายหน้าหน่อย เราจะลบไอ้ที่นั่งสมาธิตะกี้ทิ้งนะเออ นี่ก็ได้นะลบมันทิ้งไป เอาใหม่ คราวนี้นั่งนั่งอย่างนี้แหละใช้ใจอย่างนี้แหละ เห็นร่างกายหายใจไม่ใช่เห็นลมหายใจนะเห็นทั้งตัวเนี่ยเห็นร่างกายหายใจลองทำซิ ดูออกยังอ้าวออกมาได้ ออกมาไม่ต้องส่ายหน้า นะ เพราะว่าจิตไม่ได้ถลำไปไหนจิตอยู่ตัวตัวเอง มันไม่เหมือนกันนะ แล้วผลที่ได้ก็แตกต่างกันมากเลย ตรงเนี้ยเราหายใจไป เวลาจิตต้องการพักจิตจะเข้าสมาธิเองบางทีร่างกายหายไปเลยนะ ทั้งๆที่กำลังดูร่างกายหายใจเนี่ยร่างกายหายไปโลกธาตุทั้งโลกหายไปหมดเลยเหลือแต่ผู้รู้ดวงเดียวเหลือแต่จิตดวงเดียวนะพอถอนกลับมาคราวนี้เราจะเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นของถูกรู้ ขันธ์เนี่ยจะแตกตัวออกไปเลยไม่ไม่รวมกับจิตอีกต่อไปแล้วนะ หรือบางทีเราบริกรรมนะเมตตาคุณังอรหังเมตตาบริกรรมเล่นๆไปนะ จิตรวมลงไปโลกดับเลยนะ เข้าเข้าอารูปไปเลยนะอย่างนั้นก็มี อันนี้ถ้าจิตต้องการพักจิตจะพัก แต่ถ้าจิตมีกำลังพอจิตจะไม่พักแต่จิตจะเดินปัญญา อย่างเราเห็นร่างกายกำลังหายใจอยู่เนี่ยใจเป็นคนรู้อยู่เนี่ย ถึงจุดที่จิตจะเดินปัญญามันจะรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเรา ร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูอะไรถูกรู้อันนั้นไม่ใช่เรานะจิตที่เป็นคนรู้นี่ก็ ไม่ใช่เรานะเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์เท่านั้นไม่มีเราตรงไหนเลย เนี่ยค่อยๆดูไปนะมันจะไม่เหมือนกับการจ้องที่ลมนะ จ้องที่ลมแล้วมันจะไปเข้าทางฌาน นะ จะไปทางกสิณไปทางฌาน อานาปานสติพลิกเป็นกสิณได้นะมีกสิณลมกสิณช่องว่างกสิณแสงสว่างเล่นได้หลายอัน แล้วกสิณเนี่ยถ้าเราได้อันหนึ่งแล้ว ที่เหลืออีกเก้าอันก็ทำได้นะมาง่ายนะ อย่าไปเล่นเสียเวลา พยายามเวลาหายใจเนี่ย เห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดู ไม่ใช่เห็นลมหายใจ เวลาเดินจงกรมเห็นร่างกายเดินใจเป็นคนดูไม่ใช่ไปดูเท้านะ ไม่ใช่ยกเท้าย่างเท้าไปดูหาสวรรค์วิมานอะไรเสียเวลา เห็นทั้งตัวนี่แหละมันเดินแล้วทั้งตัวนี้ไม่ใช่ตัวเรานะดูให้มันจะ ค่อยดูมีปัญญาหน่อยเรียกมีกลืนหน่อยนะ งั้นดูไม่ได้เรื่องนะเสียเวลา พอรู้หลักยัง นะเอาไปทำนะที่หลวงพ่อสอนวันนี้มี วิธีปฏิบัติมากมายเลย เราจำไม่หมดหรอกเดี๋ยวไปฟังซีดีหรือดู YouTube เอาทีหลัง